ชีวิตไม่ใช่ข้อสอบ คำตอบจึงไม่ใช่แค่ถูกหรือผิด ชีวิตคนเรานั้นถูกเปรียบเทียบกับการสอบอยู่เสมอ และเชื่อไหมครับว่ายิ่งในสังคมบ้านเราในปัจจุบันนั้น มันจะมีความท้าทายและความไม่แน่นอนของคนเราอยู่เสมอ อย่างไรก็ตามเชื่อลุงตี่เถอะครับว่ามันไม่เหมือนกับการสอบ ชีวิตไม่ได้มีคำตอบที่ชัดเจนว่าจะถูกหรือผิดเสมอไป การตัดสินใจของเรา การกระทำของเราไม่ใช่เพื่อได้คำตอบที่ถูกที่สุดเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการนำทางผ่านความซับซ้อนของชีวิต เชื่อลุงตี่เถอะครับ ในชีวิตเราสมัยที่เราเรียนแล้วเราต้องการทำข้อสอบให้ได้ นั่นคือเป้าหมายของเราเพื่อให้ได้คะแนนสูง แล้วการที่จะได้คะแนนสูงคือได้คำตอบที่ถูกต้องเท่านั้น ซึ่งมักจะถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าแล้ว มีแนวปฏิบัติ มีกฎเกณฑ์ มีความคาดหวังที่ชัดเจนว่าต้องปฏิบัติตาม อย่างไรก็ตามในชีวิตของเราเชื่อลุงตี่ไหมครับว่าไม่มีแนวทางที่รับประกันความสำเร็จ แต่ละคนมีการเดินทางที่ไม่เหมือนกัน มีความท้าทายที่ต้องเผชิญไม่เหมือนกัน มีโอกาสที่ได้มาต่างกัน ดังนั้นการตัดสินใจในชีวิตของเราไม่ใช่แค่เรื่องถูกหรือเรื่องผิด มันเป็นเรื่องของการชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสีย และพิจารณาว่าเราชอบอย่างไร เราเชื่ออย่างไร สอดคล้องกับเป้าหมายที่เราวางไว้อย่างไร มันเป็นสิ่งที่เราถนัดหรือไม่ สอดคล้องกับแรงบันดาลใจที่เรามี ไม่มีคำตอบเดียวสำหรับทุกคนนะครับ สิ่งที่เหมาะสมกับคนหนึ่ง อาจจะไม่เหมาะสมกับอีกคนหนึ่ง หรือให้ผลเช่นเดียวกันกับอีกคนหนึ่ง ความสวยงามของชีวิต บางครั้งมันอยู่ที่ความไม่แน่นอน และในโอกาสที่เราจะต้องเติบโตและมีการพัฒนา ชีวิตไม่ใช่แค่การหาคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเสมอไป แต่เกี่ยวกับการเดินทางที่เราจะไปให้ถึงจุดนั้น ความผิดพลาดที่เราทำมันเป็นบทเรียนที่เราสามารถนำมาเรียนรู้แล้วพัฒนาต่อได้ ความท้าทาย อุปสรรคที่มันผ่านมาในการเดินทางจะช่วยหล่อหลอมเรา และช่วยให้เราเป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น ลุงตี่อยากจะบอกทุกคนนะครับว่าชีวิตไม่ใช่การสอบ และคำตอบไม่ใช่แค่ถูกหรือผิด ความสวยงามมันอยู่ที่การเดินทางของเรา และทางเลือกที่เราทำระหว่างการเดินทางนั้น เราต้องยอมรับความซับซ้อน อุปสรรคระหว่างทางที่เราเดิน แต่เราจะมุ่งเน้นไปที่ทางเลือกของเรา เลือกในสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจเรา ชีวิตคือการเดินทาง สนุกทุกย่างก้าวกับมัน